สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่ผมเตอร์ใน TechLifeNow เนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบเกมบน iPhone SE กันนะผม 4 เกมที่ผมเลือกมาทดสอบเนี่ยได้แก่ ROV นะครับผม Free Fire Max PUBG New State Genshin Impact นะครับผมทั้งหมด 4 เกมนี้เนี่ยเราจะนำมาทดสอบในครั้งนี้นะครับผมโดยเกมในการทดสอบเนี่ยผมจะเปิดแสงจอสูงสุดหมดเลยนะผมในการทดสอบทุกเกม เสียงครึ่งหลอด แล้วก็ส่วนสุดท้ายในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยผมจะเชื่อมต่อบน Wi-Fi 5 GHz นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำไมผมไม่ใช้ 5G อะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าผมมองว่าในความเสถียรในการเชื่อมต่อเนี่ยเวลาเราใช้ Wi-Fi 5 GHz เนี่ยสัญญาณมันนิ่งนะครับผมอยู่ใกล้เราเตอร์ได้ แต่ว่าถ้าเป็น 5G เนี่ยมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนมีสัญญาณหลุดมีสัญญาณแบบช้าบ้างอะไรอย่างนี้เนาะผมเลยใช้ในส่วนของ Wi-Fi 5 GHz ดีกว่านะครับผมทีนี้เนี่ยก่อนอื่นถ้าชอบในส่วนของคลิปนี้นะผมฝากกันสักนิดนึง Subscribe กันไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้หรือว่าคลิปใหม่ๆของเรานะผมรวมถึงกิจกรรมอาจจะมีการแจกของฟรีอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ไม่พลาดกิจกรรมกันด้วยเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าชอบรุ่นนี้หรือว่าสนใจอยากจะสั่งซื้อนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะทั้ง Lazada Shopee สามารถกดกันได้ง่ายๆไม่ต้องไปพิมพ์ค้นหากันนะครับผมเริ่มที่เกมแรกกับ ROV กันเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเกมแรกกับ ROV นะครับผมเกมในการทดสอบอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะสำหรับในการปรับเนี่ยผมปรับกราฟิกสูงสุดหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมแล้วก็ในการเล่นเนี่ยต่อ 1 ตานะครับผมใช้เวลาในการเล่นประมาณ 15 นาทีเป็น 5v5 นะฮะสำหรับ ROV เนี่ยเรียกว่าไม่มีอาการแสง drop หรือว่า frame drop แต่อย่างใดนะครับผมเกาะ 60 เฟรมได้ตลอดเลยเรียกว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับในส่วนของ ROV มาถึงเกมที่ 2 กับ Free Fire Max นะครับผมปรับสูงสุดทั้งหมดแล้วในส่วนของกราฟิกเนาะเล่นไปประมาณ 12 นาทีเนี่ยแบตจะลดอยู่ที่ประมาณ 7% โดยประมาณนะครับผมโดยอาการ frame drop ต่างๆเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะเรียกว่าทำได้ลื่นๆตลอดเลยแต่ว่าสิ่งที่มีเนี่ยก็คือในส่วนของแสงที่ drop ลงนะครับผมเล่นไปประมาณ 10 นาทีเนี่ยแสงมีอาการ drop ลงนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่จะต้องดูไว้นะครับผมว่าถ้าคุณต้องการจะเล่นนานๆกว่านี้เนี่ยอาจจะเจออาการแสง drop นะครับผมแบบหลายๆตาติดกันเนี่ยมีอาการแสง drop แน่นอนนะครับมาถึงเกมที่ 3 กันแล้วนะครับผมกับ PUBG New State นะอันนี้ก็เป็น PUBG เวอร์ชันใหม่ที่เรียกว่าปรับปรุงกราฟิกจาก PUBG ธรรมดานะครับโดยการปรับกราฟิกเนี่ยผมปรับสูงสุดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเล่นไปประมาณ 26 นาทีเนี่ยแบตลดอยู่ที่ 12% นะครับผมแล้วก็เฟรมเนี่ยไม่มีอาการ drop แต่อย่างใดลื่นๆเกาะ 60 เฟรมได้ตลอดเลยนะแต่สิ่งที่ drop เช่นเดียวกับ Free Fire เลยนะผมนั่นก็คือมีอาการแสง drop ให้ได้เห็นนะครับผ่านไปประมาณ 10 นาทีเนี่ยแสง drop เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดสังเกตอีกเช่นเดียวกันว่าถ้าใครต้องการจะเล่น 2-3 ตาติดเนี่ยก็แน่นอนครับจะต้องเจออาการแสง drop นะฮะแล้วมาถึงเกมสุดท้ายกับ Genshin Impact แล้วนะครับผมแน่นอนว่า Genshin Impact เนี่ยผมปรับสูงสุดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเปิด 60 เฟรมแล้วนะครับโดยการเล่นเนี่ยผ่านไปประมาณ 3-5 นาทีเนี่ยเจออาการแสง drop ให้ได้เห็นแล้วนะครับผมไม่ต้องรอเป็นหลัก 10 นาทีนะเกมนี้ 5 นาทีก็ drop ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของแสง แต่สำหรับ frame rate เนี่ยเรียกว่าไม่มีอาการ drop เลยนะครับผมผ่านไป 10 นาที 20 นาทีเนี่ยเฟรมก็ยังนิ่งๆอยู่เลยนะครับผมเรียกว่าเล่นได้แบบลื่นๆแน่นอน แต่ว่าจะเจออาการแสง drop เป็นอย่างแรกก่อนเลยนะฮะโดยการกินแบตสำหรับ Genshin Impact เนี่ย 1% ต่อ 1 นาทีนะครับผมแปลว่าคุณจะเล่นเกมนี้เนี่ยถ้าแบตเต็ม 100% ได้แค่ 100 นาทีเพียงเท่านั้นนะผมหรือว่าชั่วโมงนิดๆก็แบตหมดแล้ว อันนี้ก็ต้องเป็นข้อสังเกตว่าถ้าเป็นสายเกมเนี่ยยังไงก็ต้องพก power bank หรือว่าที่ชาร์จแน่นอนนะครับและนั่นคือทั้งหมดสำหรับการทดสอบเกมบน iPhone SE 3 หรือว่า SE 2020 เรียบร้อยแล้วนะผมต้องบอกว่ามีจุดสังเกตหลายอย่างนะ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของแสง drop นะครับผมแน่นอนว่าถ้าคุณเป็นสายเล่นเกมแบบกราฟิกโหดหน่อยอย่างในส่วนของ Free Fire Max PUBG New State หรือว่าจะเป็น Genshin เนี่ยโดยเฉพาะ Genshin นะผมผ่านไป 5 นาทีเนี่ยแสง drop เรียบร้อยแบบ completely เลยนะผมแบบ drop แบบค่อนข้างมองยากและซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าถ้าคุณเป็นสายเล่นเกมแบบจริงจังเนี่ยตรงนี้เป็นข้อสังเกตที่จะต้องแบบนำไปพิจารณานะครับผมว่าถ้ามัน drop แบบนี้เนี่ยหรือว่า PUBG แบบ 10 นาทีแสง drop เนี่ยคุณโอเคไหมถ้าคุณต้องการเล่น 2-3 ตาติดเนี่ยถ้าแสง drop ไวๆแบบนี้เนี่ยคุณโอเคหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็เรียกว่าจะต้องไป พิจารณากันดูนะว่าโอเคกับเรื่องแสง drop หรือเปล่านะครับถัดมาเนี่ยในส่วนของ frame drop เนี่ยมันไม่มีให้ได้เห็นเลยนะครับผมในส่วนนี้ก็เรียกว่าทำได้ดีมากๆในส่วนของ frame rate ที่คงไว้นิ่งๆ 60 ได้ทุกเกมแบบตลอดไม่มีในส่วนของ frame drop เลยอันนี้ต้องชื่นชมนะว่าชิป A15 ที่มาจาก iPhone 13 เนี่ยพอใส่ iPhone SE เนี่ยมันทำได้ดีมากจริงๆนะครับผมแล้วก็จุดที่เป็นข้อติสุดท้ายเนี่ยกับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่แบตความจุน้อยกว่า iPhone ที่เรียกว่าเป็นรุ่นใหม่ๆในตอนนี้ทั้งหมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างในส่วนของ Genshin Impact เนี่ย1นาทีลด 1% เนี่ยเยอะนะครับผมแบบสมมุติคุณเล่น 30 นาทีเนี่ยหายไป 30% แล้วนะครับผมหรือว่าในส่วนของ PUBG หรือว่า Free Fire เนี่ยคุณเล่นจบ1ตาก็หายไป 10% แล้วอย่างเงี้ยอันนี้ก็เรียกว่าแบตลดค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสายแบบ ROV อย่างนี้เนี่ยแบตลดทีละแมตช์ละ3อย่างเงี้ยคุณอาจจะเล่นได้3แมตช์อย่างเงี้ยคุณก็อาจจะโอเคแล้วก็แสง drop ช้ากว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นเกมที่คุณเล่นแล้วกันนะครับผมว่าคุณเล่นเกมโหดแค่ไหนกราฟิกแบบหนักแค่ไหนถ้าไม่หนักมากแบบ ROV หรือว่าเป็นเกมง่ายๆแบบ Subway Surf หรืออะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ว่าถ้าคุณเล่นเกมแบบหนักๆแบบโหกราฟิกสูงๆอย่างเงี้ยผมก็อาจจะต้องบอกว่าไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะถึงแม้มันจะแรงเนี่ยแต่ว่าแสงมัน drop ไวคุณก็อาจจะหงุดหงิดได้ง่ายอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนพิจารณาเนาะว่าโอเคไม่โอเคยังไงก็ลองคิดๆกันดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้เนาะขอบคุณทุกคนที่มาดูมาถึงตรงนี้มากๆเลยนะยังไงเนี่ยก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมคลิปเรามีมาเรื่อยๆแน่นอนทั้งทดสอบเกมการรีวิวกล้องรีวิวปกติธรรมดาหรือว่าจะเป็น gadget ต่างๆนะครับผมก็มีมาให้ดูอย่างแน่นอนก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดกิจกรรมต่างๆกันด้วยนะแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการจะสั่งซื้อ iPhone SE 3 หรือว่า 2022 เนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้อย่างที่บอกไว้เลยนะครับผมที่ใต้คลิปนี้หรือว่าที่คอมเมนต์แล้วนะครับผมก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้จะได้ไม่ต้องไปพิมพ์ค้นหาให้เสียเวลากันเนาะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าจะเจอทุกคนในคลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ